SunitJo Travel Channel ครับนี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายดำชุมพรนะฮะ ผมมาชุมพรทีไรผมก็จะต้องมาทานร้านนี้นะฮะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะฮะสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อคอเนื้อ ร้านนี้ไม่ผิดหวังครับกับน้ำซุปที่เข้มข้นหอมกรุ่นด้วยเครื่องตุ๋นยาจีน นะครับ แล้วก็เนื้อเปื่อยที่เปื่อย แบบ ละลายในลิ้นเลยนะฮะ นี่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นด้วยเนื้อเปื่อยด้วยสดด้วยนะฮะก็จะมีข้าวเปล่า แล้วก็มีผักเครื่องเคียงนะ เนี่ย แถมให้นะครับ นี่ฮะมันก็จะมีเครื่องปรุงนะตรงนี้นะ โดยลุงดำนะฮะหน้าสถานีรถไฟชุมพรนะ นี่คือบรรยากาศที่ร้านนะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงข้ามเลยนะครับสถานีรถไฟชุมพร อยู่ติดกับปาป้าซีฟู้ดของป้าแขกนั่นเองนะฮะนี่ครับ ดูครับ สีสันน่ากินไหมนะฮะ โอ้ดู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  โอ้ลองซดน้ำดูก่อนนะโดยที่ไม่ต้องปรุงนะ ใส่อะไรบ้างเดี๋ยวนะอ่ะใส่พริกสักหน่อยแล้วกัน ใส่พริกเพิ่มความเผ็ด แล้วก็ใส่ อ่ะพริกดองเข้าไปนะ นะครับแค่นี้ก่อน นี่ เวลากินต้องคลุกกับข้าวนะ บางคนชอบกินแบบคนจีนนะกินเอ่อ ตะเกียบก็ได้นะฮะหรือจะชอบแบบ ช้อนก็ได้นะ นี่ครับดูเนื้อตุ๋นก้อนเบ้อเร่อเลย นี่ก้อนใหญ่ ชิมนะฮะ อืม เนื้อตุ๋นแบบเปื่อยเลย สุดยอด สมใจอยากที่รอคอยมานานไม่ได้กินนะ อืม เนี่ยข้าว อันนี้คือ เนื้อสด ตับเนาะ ดูซะก่อนนะ อยากกินข้าวสักสามจานนะสามถ้วย นี่คือลูกชิ้น ถ่ายไปด้วยกินไปด้วยนะ เดี๋ยวไปดูหม้อตุ๋นกันนิดนึงนะ หม้อตุ๋นเนื้อตุ๋นนะ
เดวิด
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับเจ้าของร้านนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายดำนะสุดยอดอร่อยมาก มาที่ไรก็ต้องมาทานนะฮะ
นะครับ
ขายตลอดทำไมฝนตกกันที่ร้าน ตกอยู่ที่เดียวเหรอ อ๋อสปริงเกอร์นะทำ
ลูกค้าได้ไม่ร้อน
ลูกค้าได้ไม่ร้อนนะฮะ นี่คือเนื้อเปื่อยของเขานะ อือหือใช้ใช้กระทะสแตนเลสนะ เทคนิคมันจะทำให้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 ร้อนขึ้นนะแล้วก็อุณหภูมิมันจะ คงที่นะฮะ ดูหม้อแล้วก่อน
บ้านบ้านหลังไหนนะ
อืมเดือดปุบปับเลย
อ๋อ อ๋อหลังที่มีงานเหรอ
อืมดูน้ำเดือด
แล้วอ่ะแล้วมันมันไปไหม้ได้ไง
ลูกค้าเพียบเลยนะฮะทั้งราชการทั้งคนทั่วไปมากินนะดูดูดูเดือดซะก่อนนะ สุดยอดเลยนะฮะ เอาใส่น้ำแข็งด้วยให้มันเปื่อยใช่ไหม
ให้ป่วย
อ๋อสูตรเด็ดเคล็ดลับนะฮะนี่ครับนานๆเห็นทีนะแบบนี้นะฮะใส่เข้าไปในน้ำเดือดๆพบๆนี่ฮะแล้วก็ใส่น้ำแข็งเข้าไป
เฮ้ยรถมัน รถมัน
เพื่อให้เนื้อเปื่อยนะนี่สูตรลับเฉพาะของนายดำนะ
รถมันไงก็ใช้กันหม้อนะ
โอ้โหเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำแข็งโอ้ฮะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำแข็งมันเป็นสูตรที่ทำให้ ความร้อนตัดด้วยความเย็นทำให้เนื้อจะเปื่อยเร็วขึ้นนะ
เออบอกจอดที่ร่มๆอย่าจอดที่ร้อน
ดูข้าวป้านี่เองครับ
ที่ร่มๆนะ
อือหือ
ค่ะเก้าสิบค่ะ
เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกนะฮะแบบนี้นะ
มาถึงกี่โมง
ดูครับ ความร้อนปะทะความเย็นเป็นยังไงเอ่ย
โอเคนะ ไฟไหม้บ้านเล็กคนเลย ชื่ออะไรดีครับ
นี่ครับร้านนะชื่อร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายดำ
มี
สดตับเปื่อยลูกชิ้นนะฮะ นี่มาดูการทำ
สีเหลืองพี่ดำรวมไม่เอาชิ้น
นี่คือบริเวณหน้าร้าน
แล้วก็อีกถุงหนึ่งหมี่เหลืองเอาหมด
สีเหลืองรวมสองไม่ชิ้นหนึ่งพี่ดำนะ
ลูกชิ้นอร่อยมากขอบอก
เดี๋ยวน้ำตกนะ
จ้า
เล่นลวกด้วย
ได้ครับ สามสิบเอาน้ำด้วย สีเหลืองรวมสองไม่ชิ้นหนึ่งใส่ถุง
มันมีนั่นเลย เฮ้ย
ช่วงนี้ขายดีไหมครับลุงดำ
ครับ
เศรษฐกิจดีไหมช่วงนี้
ก็คนเยอะพี่
เยอะนะ
เติมตลอด
อ๋อขายได้เรื่อยๆผมเห็นว่าหมดทุกวันนะไม่เคยเหลือนะของแกถ้าใครมาช้าอดกินนะบอกให้
บ่ายสองก็หมดแล้ว เดี๋ยวเขาไปพอแล้วพอเที่ยงก็ตับปั๊บปั๊บปั๊บ
อ๋อมื้อเที่ยงจะจะคนจะกินเยอะนะเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายดำนะต้องมา เก้าโมงมาได้แล้วนะ นี่ครับน้ำเดือดๆแล้วก็ลวกใส่เส้นเข้าไป สั่งกลับบ้านได้สั่งทานที่นี่ได้นะฮะอันนี้คือช่วงเช้านะเพิ่งจะเก้าโมงเพิ่งจะเปิดร้านนะครับ
เดี๋ยวสักพักก็ไม่ได้หยุดแล้ว
สักพักก็คงไม่ได้หยุดนะก็เหมือนกับแม่ค้าส้มตำพ่อค้า ยำนะฮะก็พอเปิดร้านปุ๊บก็ไม่ได้หยุดมือเลยนะฮะ เห็นร้านเล็กๆนี้พนักงานประมาณหกเจ็ดคนเลยนะช่วยกันนะฮะไม่งั้นเอาไม่ทัน นะฮะ นี่ครับพวกเนื้อสดเนื้อเปื่อยลูกชิ้นมีนะฮะ มันมันมันเป็นยาจีนเหรอลุงดำ
ครับสุดยอดจริง
อ๋อ
แกงเล้งสามสิบพี่ดำลูกชิ้นอย่างเดียวสามสิบของ
ตุ๋นยาจีนนะ นี่ไงอยู่ข้างสถานีรถไฟชุมพรเลยนะได้ยินเสียงรถไฟเมื่อกี้หวูดรถไฟนะ
นี่ค่ะ อ่าลูกได้เท่าไหร่ ห้าร้อยรอแป๊บนึงนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอ็นเอ็นตุ๋นเนี่ยอร่อยมากเขาบอกนะนี่ครับน้ำแข็งจะค่อยๆละลายซึมลงไป ตัดความร้อนปะทะความเย็นทำให้เนื้อเปื่อยนะนี่คือสูตรลับของนายดำนะฮะ นู่นหม้อตุ๋นอย่างอันหนึ่งอยู่นู่นนะฮะดู เยอะมากครับหม้อตุ๋นเขาแล้วนู่นอีกสองหม้อนะนู่นทางนู้นอีกสองหม้อ นู่นครับ
เดี๋ยวเอาน้ำให้ละ
ไอ้นู่นกำลังตุ๋นอยู่
ของของหน่อยอะไรนะหน่อยอะไรเดี๋ยว
อย่างห้าร้อย
ครับเจ้าของพี่น่าเก็บ
จ้าแบบนี้
โอ้มีผักแถมให้นะแบบนี้นะ
ครับแถมแถมสองลูกนะ
นี่เลยครับ
สองลูกอ่ะ
อันนี้ตุ๋นอีกหนึ่งหม้อนะเออใช้เตาถ่านนะฮะ เตาถ่าน เพื่อให้ความร้อนมันสม่ำเสมอนะ นี่คือเนื้อตุ๋นนะ เขาบอกว่าอร่อยมากนะฮะ ไอ้ไอ้อันนู้นอันนู้นอันนู้นก็เนื้อตุ๋นเหรอ อันนู้นก็เนื้อตุ๋นนะเปิดเปิดนะ อ๋อเป็นน้ำซุปอ๋อน้ำซุปแล้วนี่อะไรครับน้ำซุป
น้ำซุปอันนี้เป็นน้ำช่องลวก
อ๋อเป็นน้ำซุปนะแต่ที่ตุ๋นก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะที่ตุ๋นนะ แล้วก็มีเนื้อสดเนื้อเปื่อยลูกชิ้น นะครับ เห็นแล้วน้ำลายหงจริงนะร้านนี้สุดยอดเลย นี่คือลูกค้านั่งด้านนอกนะ แล้วลูกชิ้นนี่ทำเองป่ะครับ หรือ อ๋อลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อนะสั่งมาจากกรุงเทพนะของแกเป็นโรงงานใหญ่เลยนะ
รวมไหม
เยอะมากเลยนะ
ชิ้นสดตับเปื่อยนะ
เนื้อมันจะ
สองหัว
เนื้อมันจะนุ่มๆนะ
เอาสอง
สุดยอดเลยครับ
กินนี่นะป้าดาวของเรารวมสองถ้วย
อ่านะครับเดี๋ยวไปชิมนะฮะ อ่าแล้วครับเดี๋ยวชิมต่ออีกสักนิดนึงนะ อุ้ยเนื้อสดเนื้อสด คลุกกับข้าวนะ สดคลุกข้าวแล้วก็ นี่ฮะตักใส่ปากเลย ต้องโฟกัสไหมโฟกัสไหม อ่าโฟกัสนะครับ
ตามแก้วก็พอลงกัน
อือหือ ในสถานีก็ได้นะอืม อืม อืมเนื้อตุ๋น เขาบอกเลยว่าอร่อยมาก ลูกชิ้น เนื้อ ถึงจะไม่ได้ทำเองแต่ก็สั่งจากโรงงาน ลูกชิ้นเนื้อคุณภาพจากกรุงเทพเลยนะฮะ ลูกชิ้นเนื้อวัว อืมอร่อยมาก ขอบคุณที่ติดตามชม SunitJo Travel Channel ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายดำชุมพรครับ สุดยอดความอร่อยครับผม